สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ หัวถนนพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 2 งานเลยนะคะทุกท่าน 2 งาน 9 ตารางวานะคะ ราคา 2,800,000 บาทค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลย มีพื้นที่ใช้สอยภายในกว้างๆนะคะ ตกแต่งไว้สวยงามพร้อมเข้าอยู่ด้วยค่ะทุกท่าน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ กว้างมากๆค่ะ ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ อยู่กันได้สบายๆ มีพื้นที่เหลือรอบตัวบ้าน กว้างขวางสามารถปลูกเพิ่มได้อีกเป็นหลังเลยนะคะ หรือจะต่อเติมเพิ่มปรงสวนจัดสวนหย่อม สร้างบรรยากาศให้บ้านร่มรื่นเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สามารถทำกันได้ค่ะ หลังนี้เจ้าของต้องการขายด่วนเลยนะคะ ในราคา 2,800,000 บาท สนใจเข้านัดชมพื้นที่จริงหรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อโทรหาผู้ขายโดยตรงได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือแอดไลน์ไปตาม ID Line ได้เช่นกันนะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกับ JK โนได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ